ตอนนี้นี่ผมอยู่กับจ๊ะอยู่นี่กำลังช่วยกัน เขาเรียกอะไรนะ
สับท้ายหอยค่ะ
สับท้ายหอย
หลักไก่
หลักไก่หรือว่าหอยเจดีหอยอันเนี้ยที่เขาจะมาแทนหอยพง
ไอจี ต้อง
เดี๋ยวเนี่ยเขาจะแกงเนี่ยไปเอาหอยเนี่ยไปแกงแล้วก็มีการแข่งกันใครดูได้เยอะสุดชนะ
ใช่
แต่ว่าเราต้องมา เอาตรงนี้ก่อน
ใช่
ให้ตรงตูดมันดูดได้ก่อน
ไม่ใช่ค่ะ
เอาละครับต่อยหอยเสร็จแล้วจะเริ่มแกงแหละนะ ก็คืออันเนี้ยสำหรับคนเข้าแข่งขัน
ใช่
แต่เขายังไม่รู้นะว่าไม่ใช่หอยพง
ใช่ ก็บอกว่าจะเอาหอยปรุงไงไม่ได้มาบอกว่าหอยหลักไก่
อันนี้เกมเซอร์ไพรส์นะ
ใช่นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ นี่เสร็จมันคือมะพร้าวคั่ว จองมาสิบ
เรียบร้อยนะครับหอยจุ๊บจุ๊บหอยหลักไก่ที่จะเอาไปแข่งกันจูบปากดูดตูดหรือดูดตูดจูบปาก
เค ไก่ หอยจุ๊บจุ๊บ ค่ะ
นี่เขาดูดยังไงนะเขาจูบยังไงเนาะ
ก็ต้องจุ๊บที่ปากก่อนแล้วก็มาที่ท้ายค่ะ
อันไหนหัวไหนตูดครับ
นี่หัวค่ะนี่ตูด
อ๋อ เป่าตูดแล้วก็จูบ
อืม ไม่ออก
ทีนี้ขึ้นแล้วเนาะทีนี้ก็มาปากอีกที
ใช่ ใช่ค่ะ นั่น นั่นอร่อยอร่อยร้อยอย่างแรง
เรียบร้อย จะอย่าไปบอกใครนะว่าผมแอบซ้อมแล้ว
ได้ได้
อย่าบอกใครนะคุณผู้ชมอย่าบอกใครนะว่าซ้อมแล้ว
โอเคค่ะตามนั้น
มีข้าวไหม
มีค่ะ
อร่อยมากเลย เฮ้ก็เดี๋ยวเราเอาเนี่ยเอาไปแข่ง จูบปากดูดตูดกันนะกับหอย
ค่ะ หอยหลักไก่หอยจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บหอยหลักไก่เดี๋ยว he gonna show you how to
I know how to do that.
You know how to do that.
I can do it.
โอเคมีผู้เข้าแข่งขันจากบรูไนอีกหนึ่งคน จ้ามีต่างชาติด้วยจ้าเขาแข่งด้วย
เราเอาถือไม้ไว้ก่อนนะจ๊ะ
เอาผมถือไม้สองไม้แล้วค่ะ ตอนนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันครบแล้วนะครับอ้าวครบแล้วเหมือนเป็นตัวแทนจาก ประเทศไทยและตัวแทนจากบรูไน You have 3 minutes 3 นาทีนะครับ 3 2 1 go
โอ้ยโอ้ย เอาเลยบางบอลสู้สู้บางบอลสู้สู้เร็วบางบอลสู้
ตอนนี้ผ่านไป1 นาทีแล้วเหลือ2 นาที
สู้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 
หมดแล้ว หมดแล้ว1 นาทีสุดท้ายแต่ว่าอาจารย์หมดแล้วตอนนี้ผู้ชนะแล้วนะทีมไทยชนะ แต่ว่าขอเสียงปรบมือให้บรูไนด้วย อันนี้ผมขอลงด้วยนะจ้าผมขอลงด้วยนะสวัสดีครับโอ้โห เพื่อจะมาแข่งขันนี่ลงอาคมขนาดนี้เลยเหรอ กติกาคือภายใน1 นาทีใครดูดหอยได้มากสุดคนนั้นชนะ
1 2 3เริ่มเลยค่ะ
ใจเย็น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 
อ้าวหมดเวลา
โอ้ย รางวัลที่หนึ่งได้อะไร
รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมีน้ำผึ้ง
มีน้ำผึ้งให้ รางวัลที่สองเป็นน้ำแกง
รางวัลที่สองเราเปิดไว้ลงไป